One News ตรงไปตรงมา ประเทศไทยของเรามีสัตว์มากมายหลายประเภทที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับที่ห้ามมีไว้ในครอบครองหากไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งในนั้นก็คือนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะครับซึ่งปัจจุบันนกประเภทนี้กำลังได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นจำนวนมากทั้งเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามและเพื่อการแข่งขันนะครับซึ่งทางฝั่งนักอนุรักษ์ก็กลับมองว่าเป็นการทรมานสัตว์และยังผิดกฎหมายอีกด้วยซึ่งล่าสุดก็มีตัวแทนจากภาคประชาชนยื่นหนังสือต่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเพื่อให้พิจารณาปลดล็อกนกประเภทนี้ออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไปติดตามประเด็นนี้จากคุณธิติยาเกียรติการกันครับ
ทันทีที่เสียงนกหวีดจากกรรมการดังขึ้น เจ้าของนกกรงหัวจุก หรือนกปรอดหัวโขน ต่างส่งเสียงและให้สัญญาณมือไปยังนกคู่ใจของตัวเอง เพื่อให้นกเปล่งเสียงร้องออกมาให้ได้มากที่สุด เป้าหมายคือถ้วยรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขัน ประชันเสียงนกกรงหัวจุก บริเวณสนามแม่รวย ถนนพระรามสอง กรุงเทพมหานคร กิจกรรมแบบนี้มักถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ในหลายพื้นที่ ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดสนามแข่งขันนกกรงหัวจุก จึงกลายเป็นสถานที่รวมตัวกันของผู้ที่ชื่นชอบในนกประเภทนี้เป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันได้เกิดข้อโต้แย้งจากฝั่งนักอนุรักษ์ว่ากิจกรรมนี้เป็นการทารุณกรรมสัตว์ และเสี่ยงทำให้นกกรงหัวจุกสูญพันธุ์ อีกทั้งนกประเภทนี้ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ห้ามผู้ใดมีไว้ครอบครอง หากไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้ดำเนินการกวาดล้างจับกุมเรื่อยมา ด้านฝั่งผู้นิยมเลี้ยงนกกรงหัวจุกอย่างณัชวิทย์กุลธรไพศาลวัย สามสิบแปด ปีที่ยืนยันว่านกกรงหัวจุกไม่มีทางจะสูญพันธุ์เพราะมีการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว มีหนำซ้ำผู้เลี้ยงยังดูแลทนุถนอมเหมือนดั่งลูกของตน
อย่างที่บอกไปก็คือการเลี้ยงนกมันไม่ได้ไปทำร้ายใคร เพราะทุกวันนี้นกหัวจุกมีการเพาะพันธุ์ได้แล้ว เราไม่ได้ไปจับนกจากป่ามาครับผมในมุมมองผมมันไม่น่าจะสูญพันธุ์ได้ครับ เพราะเรานกที่แข่งทุกวันนี้เราซื้อมาจากฟาร์ม เราเพาะเองนะครับผม
เช่นเดียวกับเจติศักดิ์จันประดิษฐ์วัย สี่สิบเก้า ปี ผู้ชื่นชอบในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกมานานกว่า ยี่สิบ ปีมองว่าสิ่งที่ภาครัฐกำลังทำอยู่เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด
ถ้ามาแก้ตรงเนี้ยมันแก้ที่ปลายเหตุ แก้ที่ต้นเหตุเลย นะในธรรมชาติที่นกอยู่ที่จับมานะนั่นแหละผิดจากตรงนั้นมา การจับมาไม่ว่าจะเป็นที่ว่าชาวบ้านที่อยู่แถวแถวนั้น หรือว่าจะเป็น กรมอุทยานเองที่รู้เห็นเป็นใจด้วย ที่ปล่อยให้การจับนกพวกนี้มาตั้งแต่ทีแรกเลย
ล่าสุด วัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้เป็นตัวแทนภาคประชาชน เข้ายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้พิจารณาปรับแก้กฎหมายใหม่ ปลดล็อกนกกรงหัวจุก ออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เนื่องจากปัจจุบันนกประเภทนี้กลายเป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของไทย สร้างรายได้มากมายให้กับประเทศ
ก็ต้องปลดล็อกครับ ปลดล็อกแล้วก็ ออกกฎกระทรวง นิรโทษกรรม ไม่ถือว่าผู้ที่ครอบครองนกที่ผ่านมาเป็นความผิด และอนุญาตให้มีการเลี้ยงได้ เพราะตอนนี้กลายเป็นว่า คนที่เลี้ยงอยู่ในขณะนี้ทุกคนมีความผิดตามกฎหมาย กฎหมายอะไรที่มันชราภาพหรือไม่ทันต่อสภาพการของสังคม ก็ควรที่จะแก้ไข
หลังการยื่นเรื่องขอปรับแก้กฎหมายทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ศึกษาผลกระทบ หากนำนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง ว่ามีผลดีผลเสียมากน้อยแค่ไหน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาหาข้อสรุปที่ชัดเจน ธิติยาเกตการ รายงาน
One News ตรงไปตรงมา